โอ้ยฝนตก ตั้งแต่ เย็นวานนี้แล้ว ยังไม่หยุดเลย ชุ่มฉ่ำมาก เนี่ย นะ โอ้ย หนาวด้วย เออเออเออ มาเดี๋ยวพามาดูสวนมะเขือ ฮู้ มะเขือตื่นน้ำอ่ะ ตื่นน้ำฝนไง บ่ได้ให้น้ำละ ว่างเว้นแบบ เกือบสิบวันนู่นน่ะ โอ้ย บรรยากาศก็ดีอยู่ มา เดินบนระวังระไหวล้มหัว ฟาดตึงตังไปได้เด้เนี่ย โอ้ยตาย อืม ดูสภาพ เพิ่งเก็บไป ไม่ต้องทำอะไรเลย ชุ่มฉ่ำมาก น้ำสีท่วมกัน โอ้ย ดู นี่ตรงที่เราด่ายหญ้าไว้แล้วเนาะ เราบ่ได้ใช้ยาพ่น เราใช้ การด่ายเอาตรงฝั่งนั้นเรายังบ่ได้เฮ็ดแท้ มื้อนี้ก็ฝนตกซะ บ่ได้เฮ็ด เฮ้ย ดู ดูสภาพ น้ำสีท่วมก่อนบ่ล่ะเนี่ย ดู แต่ละต้นนี่ดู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  ดอก ล้นเลย พามาดูบรรยากาศ อืม เนาะ ราคาบ่แพง พ่อบอกว่าให้ตัดดอกมาออกไปก่อน <laughs> โอ้ยบ่ต้องเก็บบ่ท่าน เราก็อยากเก็บอยู่เนาะ ดู น้ำสีท่วมก่อนบ่ ฝนตกไปซ่องมือละ บ่หยุดเลย นี่ก็ปล่อยปล่อยอยู่ตลอด ทั้งวันณเวลานี้ก็ บ่ายซ่องเข้าไปละ นี่ เขียวขจี อีกจักหน่อยนะเขียวเลยล่ะ นี่ยังบ่หยุดเหงขึ้นแล้วเนี่ย นี่